สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้พบกับแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับ
ฮะเกลียด
คุณ โตโต้ซังครับผม
โตโต้ซังนี่แปลว่าอะไรอะ
สวัสดีครับโตโต้ซังครับ
โตโต้ซังแปลว่าอะไร
โตโต้ ง่อย
บ่นพ่อมึงไอ้สัส
และ
เออทำไมคนอื่นเรียกโต้ว่าง่อยอะ
แขกผู้มีเกียรติของเราอีกคนหนึ่ง รถดีครับผมรันเดย์
รถดีใครคือรถดี
อืม
รันเดย์เท่าเฝ้า
บุก
อืมฮึใครเรียกเขาว่ารถดีคนแรกบอกมาจะไปสั่งเก็บ
วันนี้เรามาอยู่กันในโหมดของโศกนาฏกรรมใต้ดิน
ปุ้ม ปัญญาอ่อนจังเลยติดเชื้อโต้ใช่ไหมเนี่ยไม่เอาบอกแล้วไงอย่าไปเล่นกับโต้มากนิกเนี่ยไม่รู้เรื่อง
โตโต้ซังไม่ทราบว่าคุณจะมาเล่นกับผมไหม
ไม่ไหวไม่ไหว โตโต้ซังแม่งบ่สนเบาๆอยู่ครับ
อะไรอะ
เครื่องระเบิดไปแล้วตุ่ม
เครื่องระเบิดไปแล้ว แม้เสียงเสียงอย่างกับขี้ตกน้ำ <laughs>
ผมทำการบล็อกไมค์คอนเดย์ครับผม
ไว้อย่าบล็อกไม่เขาดิเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่าสงสารจะตาย
โตเอาไปเก็บที่ชักโครกไป
ว่าแต่เขาห่อตัวลงชักโครกอย่าลืมกดน้ำให้ด้วยน่ะ <laughs> โอ้ทำอย่างกับคนอื่นเป็นฉี่เลย
เหนื่อยอะ
ไม่ไหวนะน้องโต้
โอ้ไอตูดแม่งบัง
บอกให้ลงมาเขาดาวหาดใหญ่ก็ไม่ยอมมา ผมนี่กะจะเลี้ยงหนังเลยนะครับ
นั่นแหละ
ผมนี่หัวร้อนมาก
หนังดีสุดสัส
อ่า ฮะ
My name is โตโตซัง
แหมมันยังไม่จบใช่ไหมเรื่องน่ารักเนี่ย
ไม่ทราบว่าชื่อโตโตซังนี้โตโต้ได้มาจากใครครับผม
ได้มาจากคนชื่อหมาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เว้ย
แต่ไม่
หุ้ยจอดำ
อุ๊ยจอดำจำดิ
เอ็นโมเทคเด้งครับ
จอดับจอดับ
แหละได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้เอ็นโมเทคเด้ง โอ้ยแม่ง
ทำไมต้องพูดเร็วๆกันด้วยไม่เข้าใจเลย
ตัดโมสีโมตันโมลัง
ไอ้แต่ไหนจะพูดเร็วๆแล้วจะนาตอนไหนอ่ะ
เป็นเป็นเหี้ยอะไรเปล่าวะ โอ้ย
ไม่ต้องพูดเร็วๆดิอันนี้อะไรครับ โต โต
อุ้ยโอ้โห เรียก
ฮะ
โต
ไม่ต่อต้องเรียกว่าโตโต้ซัง
พอโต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 
อืม
วอดอ เนี่ยมาขอด
โตสั่งโตสั่งโตสั่ง
อย่อมาจากอะไรนะ
พอโตพอโตพอโต
ของมึงใจ เนี่ยมึงใครดัก
พอโตพอโตพอโตโยจะพอโต
เดี๋ยว ทองใจ เป็นไทยดอก
ไตไตคำนี้นี่มาจากอีไตหรือเปล่า
คำ คำยอดฮิตของโตโต้ซังครับผม
ปะไตปะไตปะไต โตโต้สังปตขอดอปตดป
ขอไอ้ตัว ขอไอ้ตัว ไอ้ตัวด้วยมาจะขอด
อืม
ไอ้เตอร์แต่งให้มึงเลยนะ
คืออะไรอะปตขอดอ
พูดไม่ได้เดี๋ยวพูดจนกดคลิกออฟฟิศเนี่ย
อืมโต้โต้บอกเขาเตอะนะเดี๋ยวเลี้ยงหนังเลย <laughs>
เขาเรียกกันว่า
ปตขอดอคืออะไร
ถามเดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้พระเอกมาถามไอ้พระเอก
ไปตายเหรอ ไปตาย
เป็ดเป็ด
<laughs> เป็ดตาย เป็ดตาย
โตโต้บอกโตโต้บอกกูไม่น่าเลยบอกโต
ขาเดี้ยง ปตขอดอก็คือเป็ดตายขาเดี้ยง
ช่องนี้สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนิติเวชครับผม
<laughs> ผมนี่ตายแป๊บ
ขอขอบคุณน้ำยาล้างของเทปนะ เว้ย
<laughs> ย่อมาจากอะไรโต้โต้บอกเขากระซิบก็ได้ปตขอดอสงสัย
อะไร
อ๋อไก่แม่งชื่อคน
จริงๆนะเนี่ย
ชื่อเราหมดไปแล้วตุ่ม
ปต ขอดอ ไปตาย
ไม่ใช่ไปตาย
ไปตายไปตายอะไร <laughs> ขอดอคืออะไร
ไม่ใช่ไปตาย มองมาต่อ
ปตคือ
ยังมาขอดอ นี่กะ
คืออะไรอ่ะปตขอดอ
ยอมมาจาก พอมึงไตให้มึงใครดัก
พอมึงไต ต้องแบบแบบนี้ถึงจะน่ารัก
เราต้องต้องต้องทำเสียงแบบญี่ปุ่นด้วย
พอมึงไต
แบบ พอมึงไต พอมึงไตให้มึงใครดัก คนญี่ปุ่นพูดไทยอะโต้ฮะโตโตซัง
อืม
พอมึงไต
อืม
เอ้ยไม่เอาดินิกไม่แกล้งโต้ดิ
ว่าอย่ายืนฟรีดิว่าไอ อาโนเนะไอ้สัตว์หยับหน่อย
โอ้โหด่าซะเหมือนจะเจ็บนะไออาโนนี้
ชื่อมันชื่อมันชื่ออาโนเนะ
ก็ด่าดิไอไอ
เอายิงทั้งหมดแม็กไม่โดนทั้งเม็ด
สม
วันนี้จะมารีวิวปืนดูโอ
รูกำแพงดิเป็นรูเลย
วิดเบอรี่สตรอเบอรี่ให้
โอ้โคตรกากเลย
ไว้อ่านดู นะครับ
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยเมื่อยชิบหาย
ข้อดี
เบาๆบสน เบาๆบสนพรุ่งนี้จะเมาอีกคำหนึ่งน่ะ
ผมไม่เรียนช่างไฟนะครับ
เรียนช่างไฟทำไม
ผมไม่เล่นบัตรกรี
ช่างแอร์นี่ต้องเรียนปะช่างแอร์ต้องเรียนปะ
อืม อุ้ย ทำพวกพ้องอือเปิด ไม่อย่างแลมโบ้
ทำไมไม่เปิดไมค์กันอ่ะเพชร
โอ้ย
อ่า
โอ้ยนี่แม่งเก็บปืนฆ่าได้ว่ะ
อืม
คนสวยเก็บหมดเกมครับผม ดูโอ
ตลกสองบรรทัดพี่พี่ภาพถ่ายยังไงให้สวยกว่าตัวจริงอะ พ่อมึงสิ
แล้วก็ login ของวันจันทร์ที่ยี่สิบสองเสร็จแล้วนะครับ <coughs> เช็คสต็อกกันหน่อย โอ้โหอันนี้ที่ปิดตาหรืออะไรวะเนี่ย โต้โต้โทรสั่ง
อืม
เห็นชุดที่มันมาขายใหม่ปะ
ไม่รู้กูไม่ได้เล่นเลย
ชุดสีเนี่ยเนี่ยดู ชุดสีอะไรนะสีดำเนี่ย
น่ะ
ที่มันมาขายอ่ะพักหลังนี่ชุดนี้ยิ่งดูแล้วใหม่ใหม่ๆก็ไม่สวยหรอกพักหลังนี่ยิ่งดูยิ่งพอก็ยิ่งงาม <laughs> ชุดนี้แม่ง
ไม่เลย
อะไรมันเป็นอะไร
อืมกูเมื่อยไอ้สัส
ใครใช้ให้มึงเมื่อยไอ้โง่ เอ้ย เอ้ยมีแพ็คสไนบอลมาขายแล้วเนี่ยห้าหมื่นสิบห้าวันเองมันมันแพงเองเลยวะราคาเท่าเดิมแต่ปริมาณวันมันลดลงนั่นเองไม่เข้าใจ เมื่อก่อนราคาแม่งโอ้โห เป็นสามสิบวันหมดเดี๋ยวนี้แม่งทำตัวเจมอ่ะ แย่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 เจมเอ้ยเห็นแก่ตัวเกินแย่แย่ แม่ง ไม่น่าละคนแม่งเลิกเล่นกันหมดเพราะว่าไอ้เกมยิ่งลง
อืม
แล้วก็ login เสร็จละ ตัดคลิปก่อน เดี๋ยวแปลงไฟล์คลิป ไปละ จุ๊บ